ปาน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสามคน
สาวแม่หังแก่อย่าโศกโศกาเช็ดเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นบัวแพงคำด้วยความรักที่ซื่อตรง
จะมาเป็นผัวด้วยความภักดีจะเป็นสามีจะหักเมียหักโลกจะสร้างฐานะเพิ่มพูนพูนสุขจะยากจะทุกข์อายจะสู้เพื่อเมีย
สาวแม่หังแก่ยังชื่นยังใส อายุเท่าไรก็พอสำคัญสองแก้มแดงแดงหน้าตาถึงตึงตันแต่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจ กัน
สาวแม่หังแก่แม่หังลูกสามยังสมยังงามน้ำใจดีดีไอ้คนสุดท้ายมาเป็นคู่ชีวิตจบชีวิตนี้บอกให้สาวแม่หังแก่
ขอเสียงคนมักมวนแน่แล้ว สาวแม่หังแก่หน้าตายังดีเจ้าเกือบสามีปล่อยปลาละไหลก็เจ้านี่ป้าเขาไปมีเมียใหม่ ป้าน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสามคน
สาวแม่หังแก่จะโศกโศกาเช็ดน้ำตาจะโศกเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นตัวแม่ให้ด้วยความรักที่ซื่อ ตรง
จะมาเป็นผัวมีความภักดีจะเป็นสามีจะหักเมียหักโลกจะสร้างฐานะเพิ่มพูนพูนสุขจะยากจะทุกข์อายจะสู้เพื่อเมีย
สาวแม่หังแก่ยังชื่นยังใจ อายุเจ้าหลายก็พอสำคัญสองแก้มยังแดงหน้าตาแสงตื่นตันแต่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจ กัน
สาวแม่หังแก่แม่หังลูกสาวยังสมยังงามนำใจดีดีไอ้คนสุดท้ายไม่เป็นคู่ชีวิตและชีวิตนี้มอบให้สาวแม่หังแก่
ผู้ใดต้องมีผัวขอเสียงแน่แล้ว ขอบคุณครับ ตาอีกนิดกับเป็นสุดร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อถือความรู้คือพร้อมกันในทุกสื่อสร้างสรรค์ศิลปินเอกแก่นี่คือน้องแนนมัญญาพร
สวัสดีค่ะ หากอายสภาพที่ห้าบอกน้องให้ หากอายที่สุดแต่ว่าน้องก็เทคนแล้วจะเป็นน้องทางเรียนตาจะไม่ก็แต่น้องก็ต้องไม่ปลงมันอยู่ในใจ จะเสียน้องพังแต่ที่ใจในน้ำเอิญทองคิดทอดตลอดแต่เอาเป็นไปบ่ได้ หากรู้แต่ว่าดูมีคนข้างกายให้น้องออจนอายเลือดให้สักทีน้องแม่นของเขา แต่ว่าน้องก็มีผัวแล้วมันบ่เป็นแนวบ่อยากให้พังต้องมีน้ำตา แต่ว่าเธอมาทิ้งเวลาตรงที่เดิมที่รักจากเขาเจอกันตา เกิน ไปแต่จะไม่มีโอกาสที่จะเดินมาพอกันไปหักไปเลยแล้วจะลองเห็นก็ได้ก็ได้ที่เขาก็ได้เห็นก็ได้น้องเห็นก็ได้ก็เออายก็ต้องมือใจเขายังเป็นคนละบอกก็โดนที่น้องที่เขาก็ได้หักไปหลายก็บ่สู้หักได้ ทั้งคู่แต่หนูมี ผัว แต่ว่าน้องก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ใครต้องมีน้ำตาหักอะไรแต่ว่าเธอมาทิ้งเวลาตรงที่เราจะรักจากเขาเจอกันตา แต่จะไม่มีโอกาสที่จะเดินมาพอกันไปหักได้แต่เดินแต่ต้องเห็นบ่ได้ก็ได้ที่เขาก็ได้เห็นบ่ได้ ใจอายเขาต้องรู้จักเขายังเป็นคนหล่อโดยที่น้องที่เขาก็ได้หักไอ้หลายแต่บ่สู้หักอายทั้งคู่แต่หนูมี ผัว ขอเสียงคนที่มีแฟนมาเที่ยวหน่อยแล้ว
ศิลปินจากเมืองตักศิลามหาสารคาม เอกลักษณ์ลำเลือตะปอตามนองขอนแก่น มรำร่วมสมัยมรำใจเกินร้อยปีที่เก้า โดยการนำทีมงานของพระเอกมรำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัย ร่วมกับผู้สนับสนุนหลักเป็นทางการ บริษัทเทคโนโลยีดีไลท์จำกัด สื่อสปอร์ตโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดครบวงจรผลิตภัณฑ์น้องแคนผลิตภัณฑ์นกกระทา ผมให้วัดแทนดูแลคุณ เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบที่มีที่มีชีวิตเกินร้อยเอ็มร้อยห้าสิบพัฒนาห้าตึงหนักสำหรับ สุขแบบชิต้านี่ให้กินบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเซฟิวบอกขับมุดวิเศษน้องก็ได้ในทุกสุขทำคืนวันนี้กับขอบพระคุณทีมงานผู้จัดใจดีครับผมทีมงานพร้อมกับเด็กโปรโมชั่นนำความสุขความเริญพระนำใจกระเดินทางมามอบความสุขพี่น้องผู้ดูไทยพี่น้องเขตกทม ขอบพระคุณทางพี่พี่เจ้าที่ตำรวจผู้รักษาที่ทุกท่านทุกการเจ้าของสถานที่ ขอบพระคุณทางพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับพี่น้องจากทุกสถานที่ท่านเสียสละเวลาอันมีค่าเดินทางให้กำลังใจค่ำคืนวันนี้พี่น้องมีความสุขกับการรับชมทีมงานพระลักษณ์เจ็ดร้อยครับพี่น้องแฟนเพลง ไปสนุกสนานกันต่อยังอยู่กับการงานโชว์คอนเสิร์ตลูกทุ่งในช่วงแรกก็ให้กับศิลปินเพลงโตเพลงโม่ธนเดชเด็กวีประวินน้องคนนี้สิริกาน้องไอ้หญิงเจ็ดมาอีก
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะไอ้เอวมาไกลๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักที่ไม่คู่โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะไอ้เอวมาไกลๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักที่ไม่คู่โอ้แม่ยอดชู ฉันอยากทำแต่แต่เกิดจริงๆเธอเป็นนักเออนอนนอนนอนแอบละเมอเคยเป็นเคยฉันเคยเป็นเธอ
เจ้าคน
อันนั้นพี่ขอให้พี่ตาย ไอ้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  พี่ดูลำลวงบลอกฮักเจ้าพลมันบกีบกอกฮักนักเงียบไอ้ฮักจาดนักแน่เลย
มันตรงนี้กันทำลายที่เราอยากมองเกี่ยวกับลายจา
ผู้ชี้บาทเอาก็มีหื้อนะ
ใจผู้ชาย
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะไอ้เจ้ามาไกล แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักที่ไม่คู่โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะไอ้เจ้ามาไกล แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักที่ไม่คู่โอ้แม่ยอดชู พี่นี้คุณไปเลยที่พูดความจริงพี่คุยดีพบรักเดียวจะจะไปเชียร์ดูเสื้อกินแต่ไปจีดูลิงที่เสื้อ
นี่ก็ต้องอังลิงก็เลยกับอังก็อังลิงก็เลยก็จริงก็เลยอีหวันจับจับ
เชื่อพี่ลอยมันลอยมาทำไมเฮ้ย แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะ ที่เดียวมาที่ได้ แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักที่ไม่คู่ แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า ไม่มีแล้วนะ ที่เดียวมาที่ได้ แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักที่ไม่คู่ แม่ยอดชู โอ้ โอ้ โอ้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  งงงงงง
วิซอสาดไว้
แฟนรักแฟนหลงวิ่งไว้เวอร์
จะสิบห้าวิสบาย
แม่บ้านบอกพ่อบ้านอยากให้พื้นห้องน้ำวิ่งสวยอ่ะวิ่งซอซอยข่อยด้วยเสียพื้นวิ่งสวยให้ข่อยได้บอล่างไปสิบห้าวิพื้นวิ่งยังไว้ออดแฟนได้ต่อแฟนบอกกูถูกใจเสร็จแล้ววิ่งไว้ห้องน้ำวิ่งสวยลองใส่วิกซอสะอาดไว้
ลองใส่วิกซอสาดไว้
แฟนรักแฟนหลงวิ่งไว้เวอร์
จะสิบห้าวิสบายแห้งพอถึงมือหยุดก็ในซื้ออีกคำไหนที่เครซี่ต้องลาต้องขัดต้องถูจนไงแค่ไปกันน้อยอีกแฟนบอกลองใส่วิกซอแค่สิบห้าวิวิ่งไวแล้วติดปีกวิ่งไวมีเวลาสวีทไม่ได้อวยกันสิโอ้ยสิเครซี่
ลองใส่วิกซอสะอาดไว้
ลองใส่วิกซอสาดไว้
แฟนรักแฟนหลงวิ่งไว้เวอร์
จะสิบห้าวิสบายแห้ง วิกซอ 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 วิกซอ
ลองใส่วิกซอสะอาดไว้
ลองใส่วิกซอสาดไว้
แฟนรักแฟนหลงวิ่งไว้เวอร์
จะสิบห้าวิสบายแห้ง วิกซอ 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 วิกซอ
ลองใส่วิกซอสะอาดไว้
ลองใส่วิกซอสาดไว้
แฟนรักแฟนหลงวิ่งไว้เวอร์
จะสิบห้าวิสบายแห้ง
แม่บ้านนะบอกพ่อบ้านนะอยากให้พื้นห้องน้ำวิ่งสวยมากวิกซอซอยข่อยด้วยเสียพื้นวิ่งสวยให้ข่อยได้บอลากไปสิบห้าวิพื้นวิ่งยังไว้ออกแฟนได้ต่อแฟนบอกอู้ถูกใจเสร็จแล้ววิ่งไว้ห้องน้ำวิ่งสวยลองใส่วิกซอสะอาดไว้
ลองใส่วิกซอสาดไว้
แฟนรักแฟนหลงวิ่งไว้เวอร์
จะสิบห้าวิสบายแห้งพอถึงมือหยุดก็ในชีวิตแค่ไหนที่เครซี่ต้องล้างต้องขัดต้องถูจนไงแค่ไปกันหน่อยอีแฟนบอกลองใส่วิกซอแค่สิบห้าวิวิ่งไวแล้วติดปีกวิ่งไวมีเวลาสวีทไม่ได้อวยกันสิโอ้ยสิเครซี่
ลอง
ใส่วิซ่าสาดไว้
ต้องใส่วิกซ่าสาดไว้
แป้งอะไรแป้งหลงวิ่งไฟเบอร์
ใส่สิบห้าวิกซ่า วิกซ่า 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 วิกซ่า
สวดสวดครับให้กับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของทีมงานระเบียบวาทศิลป์นะครับก่อนอื่นผมนนท์ชัยนันท์ระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนขอกราบลงแทบตับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับเมื่อนี้ได้รับหน้าที่แทนพี่แมกนาลินครับผมพิธีกรปากหวานเนื่องจากว่าเอ้าบอกจะซื้อก็ได้เงินก็ที่บอกเบิดขึ้นแล้วเมื่อนี้ก็ได้เงิน ขอบคุณครับเอามาเบิดแล้วไอ้มันจะไม่ได้ไฮไลท์หรอก เออนั่นแหละโอ้ยจะเป็นดีให้ขอบคุณหลายๆครับเนื่องจากว่าพี่แม็กติดภารกิจสำคัญครับพี่น้องภารกิจเทศบุญอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือภารกิจบวชผัว อนุโมทนาบุญน้ำเล่านะครับพี่แม็กติดภารกิจอิหลีนะครับเมื่อนี้ผมก็ถือว่าเป็นพิธีกรจำเป็นของเวทีระเบียบวาทศิลป์ครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยพี่น้องแฟนเพลงทุกๆท่านด้วยนะครับพี่น้องพร้อมที่สนุกกันเตอร์บอกขอเสียงคนมากวนแน่แล้ว สุดยอดครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นนะครับที่เอาลูกหลานทีมงานระเบียบวาทศิลป์และก็ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยพี่บอยศิริชัยปาดอีแม่คือให้ใบใหญ่แท้ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ อันยังเกาะ แม็กมากๆก็เลยไอ้ผมเลยครับ โอ้ยไอ้แม็กเอ้ยลาออกไปเลยนะขอเรียกแท่นดอกเตอร์ไปดี ครับวันนี้ครับเวทีระเบียบของเรามีศิลปินนะครับมาเซอร์ไพรส์หรือว่าศิลปินท่านนี้ท่านทุกท่านอาจจะเคยได้ยินในบทเพลงลูกทุ่งหลายๆบทเพลงนะครับเป็นศิลปินลูกทุ่งที่เป็นทั้งนักแหล่ขวัญครับพี่น้องครับพี่น้องเคยได้ยินบทผลงานเพลงของอีเบียวสิ้นหวังคาถาหาผัวครับเสียงปรบมือต้อนรับกับศิลปินรับเชิญบนเวทีระเบียบวาทศิลป์นั่นก็คือคุณนุจรีศรีราชาครับ สวดสวดครับ
เห็นรถเก๋งรถกระบะเกะกะตา หน้า บ้านเพื่อนนั่นนา เข้ามาทำไม อยากจะรู้จริงๆดิ่งขึ้นไป เจอเพื่อนเราแฟนเราพร้อมผู้ใหญ่ ใจหาย
กับศิลปินครับคุณนุชจรีศรีราชาครับสวัสดีกับศิลปินครับคุณนุชจรีศรีราชาครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ อยู่ด้วยกันก่อนนะเขิน สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ อยู่ด้วยกันก่อนนะเขิน สวัสดีนะคะ
จะกลายเป็นตัวหมอ สะแอวแมวแอบขโมยปลายางทั้งที่รู้ แอบขโมยปลายางทั้งที่รู้เจ้าของเขามีอยู่ซึ่งไม่ใช่ใคร เราก็ไว้ใจเพื่อนจนเกินไป แฟนมาบ้านที่ไร ให้ต้อนรับ ให้ต้อนรับขับโซ่ เลี้ยงดูแฟน ให้ต้อนรับขับโซ่ เลี้ยงดูแฟน เพื่อนก็แสนจะแส
แล้วปูเสือให้เขานั่งเขานอนนอนไม่เอือความเป็นเพื่อน ไม่เหลือ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สาววิไลคนโก อุ้ยน่ารักที่สุดเลย กี่ปีกี่ปีก็ยังสวยอยู่ขอบคุณแม่นะคะ
เสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ นี่วันนี้มีหมอทำขวัญนาค แล้วก็เป็นโหราทำพิธีอัญเชิญเทพงานไหว้ครู
โอ้โห
หมอตั้มอุทัยมาด้วย
โอ้
เอ
สาธุคร
อ ขอบัคุณนะคะ
บ
อันนี้ก็ทำขวัญนาคกับพี่ แล้วก็เป็นโหราทำพิธีบวงสรวงกลางแจ้งด้วยขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจกัน
ครับผม
รวยๆเหมือนกันนะคะ หล่อนะคะ ได้ผัวยังคะ
ผู้ชายก็จะได้ผัววันนี้
เออได้ผัวก็ได้ได้เมียก็ได้ ก็นุจรีศิลชาต้องถือโอกาสกราบสวัสดีนะคะ มิตรรักแฟนเพลงสำหรับไม่ว่าจะเป็นวงระเบียบวาทศิลป์แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ
ครับผม
น้องสาวน้องชายน้องแอนอรดีแล้วก็น้องบอยสิริชัย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อนะคะพ่อเอ๊ะภักดีระเบียบวาทศิลป์เป็นอย่างสูง ต้องบอกว่าได้มีโอกาสมาเจอท่านครั้งแรก พี่ก็ไม่รู้หรอกว่าทุกทั้งสองวงจะรู้จักชื่อเสียงพี่หรือเปล่า แต่ว่าวันนี้ได้ให้โอกาสพี่ขึ้นมาบนเวทีใหญ่อลังการงานสร้างแบบนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากๆ ก็ขอให้ทีมงานทุกๆคนทั้งสองวงดังปังเฮงรวยนะคะ รวยไม่รวย รวยไม่รวย อ้าวขอให้คนดูทุกๆคนที่มาชมมาดูในวันนี้เฮงเฮงแล้วก็รวยรวยด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้เอาละมาวันนี้เพลงเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะน้องนนท์
แถมอีกสักหนึ่งผลงานเพลงครับ
อีกสักหนึ่งผลงานเพลงก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่เงียบหายไปเพราะว่าไปประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์มาหลายปีวันนี้กลับมาแล้วถึงแม้ว่าจะไม่สวยเป๊ะเวอร์แต่ก็พอไปวัดไปวาได้ใช่ไหมคะเอองั้นก็มีซิงเกิลใหม่มาฝาก
ครับ
อยากเสียตัวจังแต่เมียยังบ่เพลอ อยากเสียตัวจังแต่เมียยังบ่เพลอถ้าอายในเด้อเมียเพลอสิแบบไปถ้าอายในเด้อเมียเพลอสิแบบไปถึงอยู่นำเขาแต่คือต่อเจ้าเชื่อมา ถึงอยู่นำเขาแต่คือต่อเจ้าเชื่อมาว่าอายนอกใจ ว่าอายนอกใจลอยเมียมาเสียตัว แค่น้อยที่เอาจอบลอยกัน แบบนั้นแค่น้อยที่เอาจอบลอยกันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งตรึงใจมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งตรึงใจอยากมาทุกวันแต่เมียไอ้นั่นจับได้ อยากมาทุกวันแต่เมียไอ้นั่นจับได้ว่าอายนอกใจลอยเมียมาเสียตัวว่าอายนอกใจลอยเมียมาเสียตัว
ยานเมียไอ้ตามมาราวี ยามลอยไปลีกระตุนหัว สิป่าเมียก็ยังฮักครอบครัวที่ถอนตัวจากน้องก็เสียดายนัดแอบแซบกันเข้ากันบ่อย เมียก็คอยจับสองจ้องสงสัย ยังลอยเมียมาเสียตัวไม่กลัวตายเพราะหัวใจเอาสองเรียกร้องมาเพราะหัวใจเอาสองเรียกร้องมาเมียเผลอเจอกันที่เขาของเรานะจ๊ะ เมียเผลอเจอกันที่เขาของเรานะจ๊ะกระท่อมปลายน้ำมองเอาใกล้นาพอกันกระท่อมปลายน้ำมองเอาใกล้นาพอกันมือนี้บ่เสียงไม่ให้จงตาเป็นมัน มือนี้บ่เสียงไม่ให้จงตาเป็นมันสถานการณ์บ่น่าไว้วางใจยังลอยบ่ได้แต่อายก็เนื้อทุนหัวเมียเผลอเมื่อไรสิเป้าลอยเมียมาเสียตัว เสียง ยานเมียไอ้ตามมาราวี ยามลอยไปลีกระตุนหัวที่ป่าเมียก็ยังฮักครอบครัวที่ถอนตัวจากน้องขอเสียดายน้าแอบแซบกันเข้ากันบ่อยเมียก็คอยจอบสองจ้องสงสัยยังลอยเมียมาเสียตัวไม่กลัวตายหัวใจเอาสองเรียกร้องมาน้องหัวใจเอาสองเรียกร้องมาเมียเผลอเจอกันที่เขาของเรานะจ๊ะ เมียเผลอเจอกันที่เขาของเรานะจ๊ะกระท่อมปลายน้ำมองเอาใกล้นัดพอกันกระท่อมปลายน้ำมองเอาใกล้นัดพอกันมือนี้บ่เสียงไม่ให้จงตาเป็นมัน มือนี้บ่เสียงไม่ให้จงตาเป็นมันสถานการณ์บ่น่าไว้วางใจยังลอยบ่ได้ถ้าอายก็เดือทุนหัวเมียเผลอเมื่อไร สิเป้าลอยเมียมาเสียตั
จะไปไหน
ว ไปบ่ได้ เมียบ่เคยเผลอ
ไปเลย
ไปไม่ได้
ทำไม
รักเดียวใจเดียว
สายจอบไหลได้จะติด ผู้ใดมาผู้ใดมา
ผัวมา ผัวผัว
สวยสาวมวยบ้านได้ไปตามสบายสไตล์โลโซแต่งโตเวอร์เวอร์เป็นเพอเวอร์เพอโวใส่เสื้อผ้าโลยด้วยความเได้บ่ พ่อแม่ให้มาสรีระบำเพ็ญมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ความงามนี่ละเนาะแต่ใจหักจริงบ่จริงหลอกลวงหลอกจะอายได้บ่ยามอยู่ น้องขอเสียงคนมักมาได้แล้ว อยู่กับน้องสิดีคือเขาอยู่บ่แซ่บได้บ่จังกับหน้าห้วยล้อบ่แม่นสเต็กทิพย์ตาโตน้องแต่โตบ่เลิกคือสาวหางขายของอยู่กันสองต่อสองชีวิตมีความสุขกว่าอยู่กันสองต่อสองสองสี่สี่สี่ อยู่กับน้อง สิสิดีแน่บ่สาวกทมมีแต่ผู้งามปานใดน้องก็ฮู้โตเกิดมาผู้อายแต่หัวใจก็หักอายเกินร้อยเดี๋ยวความงามหน่อยต้อง บ่อาย ตาบ่เทียนเขียนคิ้วแต่งผมตากแดดตากลมพัดผสมเช้าให้เป็นสาวบ้านนอกทำลงความจริงใจผู้พักเลี้ยงไก่อยู่กับน้องใดบ่มีใครอยู่กับน้องอีหลีต้องสิ สิ สิ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่เอ็มด้วยนะคะ เป็นสาวสวยส่งเสียงหน่อยค่ะ อยู่กับน้อง สิดีคือเขาอยู่บ่แซ่บแน่บ่จะคนบ่กล้าห้วยล้อบ่แม่นสเต็กคิ้วตาโตน้องแต่โตบ่เลิกคือสาวห่างหลายคนอยู่กันสองต่อสองชีวิตมีความสุขบ่อยู่กันสองต่อสองสองสี่ สี่ สี่ อยู่กับน้อง สิสิสิดีแน่บ่สาวกทมมีแต่ผู้งามบ้านใจน้องก็ฮู้โตว่าเกิดมาผู้อายแต่หัวใจก็หักอายเกินร้อยถึงความงามหน่อยต้องสิบ่อาย ตาบ่เดียนเขียนคิ้วแต่งผมตากแดดตากลมพัดผสมชาวไห้เป็นสาวบ้านนอกทำร้องความจริงใจผู้พักเลี้ยงไก่อยู่กับน้องใดบ่มีฉันอยู่กับน้องอีหลีลงสี สี สี